ทันฮอดดอก
เออย่างไปนี่นะ
อืม
คิดว่าขี่รถไปฮอนพูด ไปกับไผแน่ล่ะ
ไปกับอ้ายธงกับ
กับไผแน่
ไปพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าเออสบายดีนะน้อย
สบายดี
ป้าติโตเคยแหละเมื่อบ้านป้าแล้วบัดนี้เป็นจังไดคิดฮอดเราอยู่บ่
คิดฮอด
คิดฮอด โอ้ย โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อนอตีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้เนาะกะมาเฮือนผู้วงพี่น้อง โดยตอนสวยๆหน่อยหนึ่งเนาะมื้อนี้ มากะบ่ทันซ้ำพี่น้องผู้วงเพิ่นเมื่อบ้านปะแล้วเนาะ มาแบบคิดว่าสิทันนั่นนะพี่น้องบ่ทันเลยเพิ่นขี่รถโดยสารเมื่อเนาะกับพ่อเฒ่า
มา เดี๋ยวมาบ่ทัน
แล้วก็ อาจจะเป็นไอ้ธงนำบ่ล่ะปงลงดูอสิถามนี่ปงลงแล้วเมื่อกับไผแน่สบายดีก่อน
สบายดี
เราไปกับไผแน่ล่ะ
ไปกับอ้ายธงกับ
กับไผแน่
ไปพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าเออสบายดีนะน้อย
สบายดี
ป้าติโตเคยแหละเมื่อบ้านป้าแล้วบัดนี้เป็นจังไดคิดฮอดเราอยู่บ่
คิดฮอด
คิดฮอด โอ้ยเนาะเดี๋ยวก็เอื้อยมาเอื้อยยังมาบ่ทันซ้ำนี่คิดฮอดคือกันหั่นแหละนี่ <laughs> บ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ยไปจ้อยมาเลยเห็นแต่รถไถ มาคิดว่าสิทันก็บ่ทันเนาะอย่าแหละมาหาแม่เพิ่นตอนแรกนะพี่น้องคิดว่าอันนั้นเนาะก็เลยมาหาว่ะ อย่าแหละเดี๋ยวสิไปหาแม่เพิ่นพี่น้องอย่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะโดย เนาะเปิดภาพมามื้อนี้ก็เฮือนผู้วงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้บ่ได้มาหลายมื้อเติบไปแล้วนี่
เจ้าเลยสา
เอ้ยบ่ได้มา
หนูมา
อันนี้รถไถพ่อเฒ่าเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็เอามาจอดไว้อยู่เฮือนผู้วงพี่แหละเนาะเพิ่นขี่รถอันเพิ่นเอิ้นสองแถวรถโดยสารอหยังนั่นแหละเนาะอยู่บ้านเฮา อันนี้เพิ่นรถไถเพิ่นก็บ่ได้เอาเมื่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมื่อเวียกว่ะ คือสิมันมีเวียกหั่นแหละ อืม ย่างดีๆระวังล้มเด้ เออเพิ่นจูดขี้เหงื่ออีหยังเลยเนาะทางนี้ก็
โอ้ยเจ๊เจ๊
มาอุ้ย เออ น้องลินสบายดี <laughs> ติโต โอ้ดูดน้ำจอกๆแต่เช้าแท้ โอ้ปงลงมันดีมานะ เออ
เจ๊
อืม มือ วาย ว่ารถไอ้ธงเพิ่นมาไว้อยู่ในเนาะ มาปัดทางนี้ ติโต เอาสบายดีเด้อป้าทอง
สบายดี
ติโต <laughs> มาแต่เช้าเลยเนาะเพิ่นกันเนาะ ไอ้ธงมาจากโมงไอ้ธงนะ
7 โมงเช้า
เออตื่นเช้าแล้วเพิ่นยังบ่ทันเนาะ <laughs> เออ มาแล้วบ่ทันพี่น้องไปเบิดเลยไผกะโอ้ยเนาะ
เพิ่นคือมันยังเอาอันด้านรถจะทางคนใดยังบ่ทันฮอดดอก
เออย่างไปนี่นะ
อืม
คิดว่าขี่รถไปฮอนพูด <laughs> คือสิถารถอีกแล้วเนาะ
มันยังรถอยู่ทางนี้เด้
เออ โอเคแล้วสับบัดเฮาอันนี้แล้วบางทีเขาก็ไปหาอยู่พุ่นก็ได้ อืม คิดว่าเพิ่นอยู่ในนี้พี่น้องเอ้ย เล่มเพิ่นส่งเสียงมาอยู่
ลงมาลงมา ลง
ตอนแรกก็อยากมาหาหมู่ก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนเพิ่นเมื่อบ้านว่าบ่ทันนั่นซ้ำ พ่อเฒ่าเพิ่นมีเวียกบ่เพิ่นจังเมื่อนะ
เออเมื่อเอามาชิลีเอาไปทางมากินแน่
เอามักสลีเพิ่นปลูกมักสลี อืม โอ้ยจะได้สิ่งงามเนาะ
เอาดิ
กินเขาอีแลนแล้วเขาบ่นุ่ง
เออ
เอามาแต่เฮิรนทงเพิ่นเด้
มันเป็นสินอิหยังก็เอิ้นสินมีบ่
จำได้
อืม
งามเนาะแพรมันน่ะ
กินมีพาย
อืม
นี่จำได้
สร้างเพิ่นก็ยังบ่ทันมาเลยบ่
จำเอื้อ
ยังบ่ทันแล้วอยู่พุ่นติ
เออยังบ่เห็นอยู่ <laughs> น้องลินคือบ่เมื่อนำน้องลิน
ไม่ได้เมื่อตื่นบ่ทัน
ตื่นบ่ทัน <laughs> ถ้าตื่นทันสิเมื่อบ่
พอเดียว พอเดียวมื้อหมด แม่งมีผู้อยู่นำเลยเนาะ
อืมมีแต่ ดินนั่นแหละใหญ่กว่าหมู่เนาะอยู่นำกันนี่แหละ
เธอไปชื่อเยอะๆในกินพันนี้มีผู้อยู่เฮิรน
อืม อย่าดอกเมื่อสองมื้อหนึ่งเนาะมีแต่ย่างไปแล้วบัดนี้ <laughs> บ่มีคนขับรถน้องลินก็ยังบ่ทันแข็งน้องลิน แบบ
นะครับรถบ่ทันเป็น
อืม
ครับไปแล้วรู้จัก
เจ้ากินข้าวแล้วยังบ่
ยัง
อืมตอนแรกว่าสิซื้อให้พ่อเฒ่ามากินก่อนเมื่อบ้านแล้วบัดนี้มา <laughs> มันบ่มีแล้วบ่อยู่แล้วพี่น้องมีชิ้นแห้งกับอีหยัง เอาหอยเจ้าก็ได้เอาไปกินกับเด็กน้อย
ขโมขอบใจเด้อนะ
วันดีเฮงจับก่อนเลยอยากเลยบ่
ตีเอ้ ย
กินเลย กินเลยเลย
มันไปกินกับข้าว
ไปกินกับข้าวพอ มื้อนี้จะสิไปไสมื้อนี้
อยู่เฮิรนนี่แหละ
อืม น้ำน้อยขึ้นได้เสื้องามแท้
ว่าเยือน ว่าสิไปตลาดอยู่
อืม
ชื่อสายสากอยู่เพิ่นนี่ได้เพิ่นมีสายสากโทรศัพท์
อืม ไปซื้อตลาดพุ่นแหละ
หันมากินข้าว
พอไปซื้ออันปลาดุกมาอัน
อืม
ค้างไว้กิน
ข้าว
อืมไว้แจ่วอิหยังเนาะ อืม ผู้วงก็บ่ได้เคยเมื่อพี่น้องเอ้ยดนๆเมื่อเนาะ
ว่างอยู่บ่อย่าพาไปนี่
สิพาไปบ่
เออ
ตอนใดตอนแลงได้บ่ บ่ได้
หือ
ตอนแลง
ตอนนี้บ่ได้
ตอนนี้บ่ได้ เออตอนแลงเขาสิมีแนวซื้ออยู่บ่แม่นบ่แลงและช่วงประมาณสายๆนี่แหละ
อืม
ก็ได้หั้นแหละ บ่กินข้าวบ่จ้ะนะ เดี๋ยวกินละ
กินให้เขากินก่อนแล้ว
เออ <laughs> กินก่อน เด็กน้อยเขากินก่อนเลยพี่น้องสวยเลยเด้ตอนนี้ก็ได้
จังโมง
เบิ่งบ่แม่นโห8:30แล้ว8 โมงปลายๆเลย คือสิเมื่อแล้วแหละ
อ้ายมีกระชงกับบ่นุ่ง
น้องใส่คือบ่ใส่ส่ง ไปมานั่งพี่ก็ได้ไปยืนอยู่ นั่งก่อนนั่งก่อนแต่บ่กินข้าวนะ คือบ่นุ่งส่งใส่ <laughs> แดดว่ะมาหลินผ่านไปผ่านมาอยู่ อืม ผู้ใหญ่มีแต่ว่าเออถ้าซ้ำลิ้นนี่เอาอยู่ที่ขารถเอาบ่ เอาแล้วเนาะใหญ่เลย
เซก็ยังเซบ่หลายติ
อืมแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่เท่าไดซุมื้อนี่
70
70,000
นี่
เออกลับไปกลับมาพอดี120,000ก็บ่แพงดอกเนาะมันก็ไกลเติบ
แล้วก็ ค่าอยู่ค่ากินนั่นแหละ
อืม มาหลินนำมีหยังคือบาดเบิ่นหน้าตาเป็นหยัง <laughs> ตีกันกับอ้ายบ่ อืม มีแต่ขาดยังอยู่เรื่องกินหั้นแหละเมื่อมันก็ฮอดไวอยู่ดอกบ่แม่นรถไถเนาะ มันบ่โดนดอกเราว่ะ
เมื่อละ ลงนักจารแล้วก็ให้เขาเอารถไถมารับเอา
อืม แบบ เอารถไถไปหาหับเอามันก็สิไวกว่าอยู่ดอก
เมื่อนักจารนี่ก็11 12โมงก็ฮอดแล้วนักจารน่ะ
เราย้านบ่ทันเนาะแบบบ่ทันรถและแม่นอยู่ดอกเราเมื่อแต่เช้า เราน่ะคิดว่าเราขี่รถไถเมื่อ มันสินานฮอดอยู่ดอก
บ่ รถไถป้าอยู่พี่
อืม มื้อนี้ก็มาพี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาคิดว่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเวียกเบิ่งนั้นยังคือสิยังบ่แล้ว ในนี่นะยังแต่ในไสห้องครัวนี่บ่ขันนี่
นี่ห้องครัวก็มันโบกหั่นแหล้ว
อืม อืม ห้องครัวกับโบกเพิ่นว่า
เขาอัน ปูนะเห็นเด้
อืม
ปูกะโหลปูนั่นแหละ
ปูก็เออกะโหลก็ยังอยู่บ่หรือว่าซื้อมาใหม่
ก็ซื้อมาใหม่ยังบ่ทันได้นะ
อ๋อเพิ่นยังบ่ทันเฮ็ด
เมื่อนั้นจะเราซื้อมาจากแก๊ส มัน10ปลายนี่บอกเมื่อว่า
10ปลายแก๊สบ่จ้ะ รถไถเพิ่นก็มาปะไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะไว้อยู่พุ่นมันก็อันนั้นแน่ จอดไว้นี่ก็ไคกว่า
เพิ่นยามมันเสีย
เออรถแล้วรถเรารักษาดีเด้อค่ะ <laughs> ตากแดดก็เอาผ้ายางปกไว้พี่น้องเพิ่นรักษาดีเนาะเฮ้ยอย่าเหี่ยวใส่รถเด้อ
ไม่ใช่เอาเลขมาเลยเกรถเลย
เออ มักมันมักเหี่ยวใส่รถได้มานะ
ได้มัน วันข้างที่นี่กูพันนั้นขี่รถไปก็พอดีพันไปซื้อไก่น้ำลุงเตี้ย
<laughs> ซื้อ
แล้วพอเขาว่าเอาเลขไก่เลขไงมัน
บ่ ออกเลขยัง
เนี่ยเอาเลขไก่ เลขนกฮะนะ
อืมออกเลขนก ถ้าว่าไผแปลเป็นก็ถูกเด้แปลบ่เป็นก็แล้ว
กูมันไปซื้อ
อืม บ่ได้ซื้อเลขและบ่เคยซื้อมีแต่พ่อเฒ่าเพิ่นซื้อ1,000พี่น้องปองละพัน
มัน ชื่อกับ ชื่อเล็กไก่มันมีชื่อดอกเด็กนกบ่ถึกคือเก่า
อืม คิดบ่ได้ดอกเนาะว่าสิออกเลขหยัง
อันนี้ก็ ในเมื่ออันลูกชายเพิ่น ถือเลข25 ล้าน
อ๋อติโตพ่อเฒ่านะบ่ เนาะโชคดีอีหลี
บ่ว่า
แบบเราซื้อเลขสามตัวบ่ เลขหกตัว
จัก
เราบ่รู้เนาะ
จัก
อ้าถูกแท้ๆ
เลขของโตจักเลขยังไม่ได้ถามเพิ่น
25 ล้านพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ถูกเลขวันละลูกชายแล้วแท้ๆนี่บ่ อืม ได้เมียแล้วมีเมียแล้ว
ลูกชายลาแล้ว
อืม
เอาช่องเธอแล้วปะ
<laughs> ปะเมียนะเออ
<laughs> สิเป็นบ่
บ่เป็นแล้วเนาะ บายเราเขานั่นเราบ่สมกับเฮา <laughs> เฮาบ่
เห็นแล้วว่ายังบ่ชม
เฮา เฮาบ่มี <laughs> เรามีกว่าเฮา เอ้าบ่เห็นเลยเนาะ เรามีไร่มีนาเฮาบ่มีหยัง ก็บ่สมแหละ <laughs> เฮ็ดนาก็บ่เป็น <laughs> เฮ็ดนาก็บ่เป็น
ดำดำใช่ขี้ดินอยู่ว่าบ่เป็นอยู่
เอาอีหลีแหละเพิ่นเลี้ยวกลับคืนเพราะว่ากล้าผู้เบิดเขาบ่เอาเฮ็ดลูกไผ่ดอก
จิกลงลึกๆมันยังบ่พู
ผู้วงเป็นอยู่บ่เลย คือสิบ่เป็นหั้นวะเนาะ
ดำแต่ยังน้อยเดี๋ยวนี้จะมันลืมแล้วพี่จ๊ะ
แบบ เออแต่โดนๆเลย
แต่ยังน้อยนะมันดำอยู่ยังน้อย
คือสิ อืม เมื่ออยู่บ้านแบบมาก็ดนแหล้วเนาะ บ่ได้เคยเมื่อซ้ำแบบจนลืมพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า เลยอยากเมื่อเห็นดีแล้วแหละ
มันมาแต่ยังน้อยพอ
อืม มาตั้งแต่น้อยจนส่ำนี้ยังบ่อันนั้น
ตั้งแต่ อยู่กับพ่อมันพูดได้มันไม่ได้เมื่อจะเธอได้
อืม แบบอันนั้นเนาะ แต่ว่าอันนั้นหั้นแหละเมื่อเยี่ยมเบิ่ง อ้าวน้องอันนั้น บ่นุ่งส่งค่ะพี่น้องมานั่งทางนี้เห็นหยังอีกเลย
อ๋อใช่คือมันส่งนะ
<laughs> บ่ใส่ส่ง ว่าเด็กๆเพิ่นกินข้าว เด็กๆแซ่บบ่
กินบด เด็กมาแล้ว
ปะให้แม่อยู่บ่เลยแนวกินน่ะ มีแต่สมพักไม่ให้แม่นะโอ้ยเออมีให้แม่หน่อยเด้อ ตอนแรกว่าซื้อมาให้พ่อเฒ่าเพิ่นกินก่อนกลับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเมื่อปะแล้วเนาะก็เลยนั่น ปะไว้ให้อัวขอเดียวบอกมากินบ่มากิน
อ๋อส่ง
บ่เจ้าบ่นุ่งส่งบ่มาอยู่ทางนี้ล่ะ
เออห้องส่ง
สวยมาใส่ไว้
กินกินเออติก็ แซ่บบ่วันดี
ให้มาข่าวเด้อ
เฮ็ดดีๆแหละผมนะ บ่ฮ้อนบ่
โอ้ย ทำเปิดประตูไว้
คือว่าม้าหาย
มาเขาแล้วนับตัวนั้นแล้ว
อืมเอามาใส่สมผัก
คุณแม่ไปเอาถ้วยมาใส่ชุมพัด
<laughs> สมผัก
ลุงพัด ลุงพัด
น้อยกินอยู่แต่แซ่บแท้ละน้อย
อ้าว
คืนนี้ก็ ไปซื้อแกงไปแกงจืดแกงที่ทาง
เออเขาเห็นเหมือนสื่อมีแต่แนวแบบนั้นแหละคือสีหวาน
แม่นมาพื้นชาไก่ของเป็นมีหมักเพชร ข้าวคั่วก็บ่มี โอ้โห
เพิ่นซื้อพะโล้ไข่บ่อีหยังอะนะ
อืม
หวานๆนะเดี๋ยวว่าเออคือมักกินแท้
ไข่พะโล้นะกะถุงหนึ่ง
เออ อืม
แกงมื้อนะกะ
ทำขากัน
ซื้อของทำมัน
สมพักซื้อมาพี่น้องบ่ได้กินดอกซื้อมากะมีแต่ซื้อมาให้แบบนี้แหละ
อืม
กินเองน่ะบ่กินเฮาสิไปพิษกระเพาะ มันแนวพิษกระเพาะซ้ำอันนี้นะ ว่ากัดเพชรคือสิคัก
คือเพิ่ม
ไปกินน้ำ
ไปกินน้ำละน้อย หอห้องเพิ่นนี่หลอกบ่ได้เลยเนาะมีแต่ไปหลอกเบิ่งนั่นบ่ ยังบ่ทันมีแนวหลอกไว้เนาะห้องผู้วงเพิ่น
เมื่อเช้ามาคนนั้นชื่อแกงให้เราอันนั้นให้
แม่นซื้อกระแจแล้วก็ให้เราเจาะทางนอกนี่มันจะง่าย
กับคืออันนั้นน่ะ
อืม
ใช่ข้าวเป็นโกโก้เด้อ
ออกมาเป็นแล้วล่ะแล้ว
โกโก้ไง
หาพี่
เด้อ
แม่นั่นนะเขาไปใครคือบอกเอี่ยมให้เราค่ะมันจับหาเขาโกนเต็ม
กูเปิดอ่ะ
อืม
อันนี้ละนะ ห้องเลยนะ ยังไง มันชื่อแห้งไปให้อายไหมล่ะ
โอ้
สิ
กินข้าวแล้วแล้วอิ่มอยู่บ่เลย อิ่มอยู่บ่
อิ่มอยู่
อิ่มอยู่ <laughs> อันอัวขอเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยหลายคนเนาะกินบ่อิ่มใส่บ่จักเด็กน้อยก็ได้
อิ่มกันแล้วยังกินนะแล้วยังกินอีก
อืม เดี๋ยวกินไหมหน่อไม้ยังได้หามาต้มอยู่บ่หน่อไม้นะ <laughs> เออ
อ่า แล้วก็สิแฟนเชื่อนทงแดงมาเฮ็ดหรือไม่ทง
อ๋อสิเฮ็ดหน่อไม้ทงไว้ อืม สิผ่านเอ้ยบอกว่าบ่ผ่านบ่นุ่งหัวส่งคือบ่พาน้องมานุ่งส่งนั่นล่ะ
ไปเพื่อนน้องมันนุ่งทงไปเลย
ปล่อยให้อันนี้อยู่
ไปไว้ ลุก
<laughs> บ่นุ่งส่งมาผัดสิย่างไปน่ะ อันทางผู้วงมันก็เสร็จมาพี่น้องว่าจักสิได้เมื่อหรือบ่มื้อนี้เพิ่นว่า บ่ได้อันนั้นเนาะ บ่เห็นรถว่ะเพิ่นออกไปสวยเพิ่นบ่จัก
น้ำเย็น ให้กูป้าไปชูกินมาถามกูอีกแหละ
ดีบอกว่าอาหารจับ
ไปหาบอกอยู่ไหนดู
อันได้นะฮะกูกินเท่าจอกมาแล้วทงกูป้าไปชูละ
<laughs> อืม มันตอนแรงก็มีแล้วว่ารถเมื่อบ้านเจ้ามีบ่
ตอนแรกนั้นรถบ้านตัวเอง
อืมแต่ว่าอัน
ตอนเช้านะเขามาตอนแรกนะเขาลบมือ
อืม ถ้าบ่ทันก็ตอนแลงตอนบ่าย
บ่ายโมงรถนอนน่ะ
มันนั่น อืม อันนี้เพื่อย่างออกไปอย่างบ่ทันหั้นนะ เพื่อย่าง
11 12 โมงเขาก็ฮอดพี่ รถบ้านน่ะ
อ๋อ อืม
ตอนแรกตอนบ่ายโมง3 โมงเขาก็ออก
อืม ถ้าบ่ทันก็มื้อหน้าก็ได้เนาะเฮ็ดจั่งใดเราไปสวยหน่อยหนึ่งมันย้านบ่ทัน เมื่อสามคนพี่น้องมีอ้ายธงแล้วก็ผู้วงเนาะ พ่อเฒ่าเพิ่นเมื่อเอานั่นเอานี่มากินนำหั้นแหละ ตอนเพิ่นมานะข้าวเราก็เอามาบ่เอามาเลยเนาะ มาหนึ่ง
เพิ่นให้อัน ไม่เท่าคำนะเด้ เพิ่น
อ๋อ
สิสีมาใหม่เพิ่นว่า
แบบให้แม่เฒ่าค่ำแล้วก็จั่งสิเอามาใหม่
เมื่อวานนี่ก็ ไปเลยซื้อซอมหนึงกับตัวเองก็ตักให้เพิ่น วาง5 โลนี่แล้ว
อ๋อ
เพิ่นยังมีเขามา
จักได้จักอันนั้นดอกเปล่าหนึ่งกันเนาะบ่ฮอดดอกเดือนหั้นว่าเนาะ
แล้วก็ <laughs> มื้อนี้ก็พอเพิ่นเอาให้เพิ่นแน่
เออ
แล้วเพิ่นเลยสิเอามาใหม่
เพราะว่าก็ได้เงิน2,000พี่น้องเอ้ยเนาะก็ที่ว่าทางอ้ายเพิ่นให้หั้นแหละ อาจจะดีเพิ่นซอยมาแบบให้ได้ซื้อนั้นซื้อนี่หั้นแหละพอดีเพิ่นก็ซื้อข้าว เปาหนึ่ง แล้วก็ซื้อไม้กวาดให้อ้ายนำ 2,000ก็จักได้ล้านกว่านะแต่เก่ามันได้700,000พู้นแหละเนาะ แต่ว่าเงินลงพี่น้องเอ้ยเงินลงแล้วก็มันอยากอันนั้นแหน่
เท่าได้ก็2,000
ประมาณล้าน300,000นี่แหละไป ประมาณนี้ไป มันแต่เก่านะมันสิเรตเงิน700,000พู้นแหละอันนี้หา600,000ปลาย650,000ลง
ตัวเองบ่ได้ฮู้ว่าเดี๋ยวเพิ่นไปกดเอาเงินซั่นเนาะเพิ่นไปซื้อข้าว
บ่
บ่ได้ฮู้ว่าได้
มันก็เงินมันก็คือสิยังบ่หลายดอกเงินเพิ่นน่ะเพราะว่า ตอนนั้นก็เอาแล้วเด้ มื้อนั้นก็เอา500,000แหละ อันนี้หาได้แล้วก็เลยว่าเออไปซื้อข้าวก่อนว่าเวลาบ่มีแล้วก็แฮ่งสิบ่มี พอได้กิน
หรือชื่อเขานั่นก็เพิ่นเฮอข่อย200,000
อืมไว้ซื้อกินนั่นแหละเนาะ
เช้านี่ก็เฮือนธงเพิ่นก็100,000เพิ่นว่าเพิ่นสิมีเงินจ้างรถตัวเองก็ให้100,000
อืม อันนั้นก็ยังบ่ทันได้เงินดอก <laughs> เพิ่นก็เอาอันนำเอานำเฮาหั้นโดนแล้วเพิ่นเอาเติมบัตรหั้นนะแสนเดียวคือกันไอ้ธงเพิ่นน่ะแต่ว่าบ่
เขา ขอน้องกับน้องก็บ่อยากให้ มันก็ไว้อัน
<laughs> ไว้เติมบัตรไผมันพี่น้องใหญ่เลยเพิ่นก็ว่าเอ้ยได้เงินก่อนสิให้ดอกว่าก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเอ้ยเติมบัตร
ไว้เติมบัตรมัน ตัวเองก็เลยเอาให้ซะ
อืม พอได้เติมเน็ตหั้นแหละเนาะอยู่นำกันพี่น้องบ่ได้ว่าหยังดอก ก็เฮาช่วยได้เนาะ
ตัวเองก็
อืม
มันได้ก็มันก็เอาให้อยู่ทงก็ได้
อืม แบบ
ตัวเองก็ให้มัน
เวลามีเนาะเวลาบ่มีก็แบบนั้นแหละ <laughs> มันก็เผื่อสิได้พี่น้องเอ้ยเผื่อเบิดเดือนเผื่อฮอดเดือน เฮ็ดไปหั้นแหละสิว่าจั่งใด ไปเฮ็ดหม้องอื่นเพิ่นแฮ่งบ่มีใช้แนวใส่น้ำมันรถเนาะ เฮ็ดแบบนี้แหละเฮ็ดไปมันก็พอได้ โดยเนาะถ้าเพิ่นสิทันเมื่อหรือบ่พี่น้องถ้าว่าเพิ่นลัดอยู่ในหนทางนี่ก็สิไปหาพุ่นแหละเฮานะ สิพอดีออกไปเลย เจ้าก็อยู่เฮือนแล้วมื้อนี้เนาะ อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยมาบ่ทันซ้ำเพิ่นออกไปก่อนแหล้วเนาะบ่เป็นหยังดอกมาหาแม่เพิ่นอยู่เฮือนแล้วบัดนี้ก็เอาจบคลิปก่อนบัดนี้สบายดีเด้อ
สบายดี
เด้พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็รถพ่อเฒ่าเพิ่นว่าอยู่นี่แหละเพิ่นบ่ได้ขี่เมื่อเนาะเพิ่นขี่รถโดยสารพี่น้องเอ้ย โดย แวะมาเฮือนผู้วงเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ก็ได้สร้างเพิ่นก็ยังบ่ทันมาเฮ็ดอยู่ดอกแถวนี้กันเนาะ มีแต่ก้อนอิฐแล้วก็ปูนอีหยังมาโดยมาไว้อยู่นี่เนาะ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้น้องลาตีก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเด้อโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี